สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนัดเปิดฤดูกาลประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 8 สิงหาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่แลนก็เปิดบ้านเสมอกับลองไป 1-1 บอกโดแพ้คาบ้านให้กับน้องใหม่อย่างเกมมองฟุตไป 0-2 นิสเปิดบ้านเสมอกับแรงไป 0-0 แซงเอเตียนเสมอลอริยง 1-1 สตาร์บุกก็พ่ายให้กับทางอองเช่ไป 0-2 FC เมตเสมอกับแชมป์เก่าอย่างลิวไป 3-3 และก็มงปริเย่แพ้ให้กับมักเซยไป 2-3 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยทีมที่เก็บ 3 แต้มได้ในนัดแรกก็จะมีอองเช่ เกมองฟุต มักเซย และก็ปารีสแซงต์แชร์แมงนั่นเอง ในขณะที่ทีมท้ายตารางครับยังไม่มีแต้มก็จะมีมงปริเย่ ทรัว บอกโด และก็สตาร์บู เดี๋ยวไปส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับเกมที่ 2 ก็เริ่มด้วยคืนวันศุกร์ต่อเช้าวันเสาร์ที่ 14 สิงหาคมตอนตี 2 ลอริยงจะเจอกับโมนาโก ตามด้วยคืนดึกๆวันเสาร์ที่ 14 สิงหาก็จะมีลีลเจอนิส และก็ปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดบ้านเจอสตาร์บู และวันอาทิตย์ที่ 15 สิงหาคมก็จะมีอองเช่เปิดบ้านเจอลียง แบรสพบกับแลง เกมอฟฟุตเจอทรัว น้องพบกับเม็ด แลงเจอมงปริเย่ ลองเจอแซงเอเตียน แล้วก็ปิดท้ายด้วยมักเซยพบกับบอกโด